สวัสดีครับ สวัสดีค่ะหนูลักกี้ค่ะ หนูชื่อลักกี้ค่ะ จะไปไหน อืม เอาไหมไม่ทานตะวันไหมเดี๋ยวลงไปเอาให้ ออกมาไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูลักกี้ค่ะ ลักกี้หิวค่ะ เห็นไหม ลักกี้หิวค่ะทุกคน ขนอะไรก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในนี้เนี่ย กลางคืนดื้อไหมเขาก็คงเป็นสัญชาตญาณเขาแหละครับ คงแบบวิ่งอะไรเงี้ย เป็นการออกกำลังกายแต่ว่าไอ้ตัวที่วิ่งอ่ะมันเล็กไปแล้ว เหมือนมาอยู่ที่นี่แล้วเขาแบบ มีน้ำหนัก มากขึ้นตัวใหญ่ขึ้น แล้ว ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวล้อวิ่งอ่ะมันเล็กเกินไปมันจะทำให้เขาเจ็บหลัง ซนเหมือนพ่อใช่ครับผมว่าเขาน่าจะดีดเหมือนผมอะ ได้นอนไหมเนาะนอนครับได้นอนครับก็เริ่มแบบ ปรับตัวทำความเข้าใจได้ พี่หวาสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ไหนอะอยู่สวิตเหรอ อยู่สวิตเซอร์แลนด์เหรอครับ ใครเอาให้เลี้ยงใครแนะนำให้เลี้ยง มุกซื้อให้ครับมุกกับพี่หนิงซื้อให้ ยูโรมา อ่านบทเสร็จยังโบร ไปลุยเกาหลีกันไหม ได้สิมาสิขึ้นมาสิแล้วไปกันพร้อมกัน ไป